สวัสดีครับวันนี้นะครับBigChorn รถบ้านนะครับจะมา พาไปดูนะครับสุขภาพสายพานลิ้นนะครับก็คือสายพาน timing นั่นแหละนะฮะสำหรับเชฟโรเลต AVEO นะครับใครที่ใช้อยู่นะฮะหรือว่าคนที่ซื้อรถผมไปนะครับ ก็ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะฮะเดี๋ยวจะไปดูกันครับว่าสุขภาพมันเป็นอย่างไรนะครับผมโอเคไปครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ สายพานนะครับที่ถอดออกมานะครับต้องบอกว่าขนลุกเลยนะฮะ นี่คือคือตรงนี้จะช้าหน่อยนะฮะอันนี้เปลี่ยนไอ้นี่ไปด้วยแล้วเปลี่ยนไดชาร์จไปนะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวเรามาดูสุขภาพเครื่องครับตัวเครื่องนี้ไม่มีเยิ้มเลยนะฮะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสุขภาพสายพาน timing นะครับ จะให้ดูของของใหม่ก่อนนะครับ ชุดนี้เนี่ยผมสั่งมา สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับจากร้านกิจสยามนะครับสายสี่นะครับจะมีลูกรอกข้างในสองตัวนะตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ ซึ่งมันจะให้เสียงดังได้นะครับนี่คือของใหม่นะฮะให้ดูก่อนเนาะ คืออันเนี้ยถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยบอกได้เลยครับถ้าขาดกลางทางเนี่ย ต้องมีทำเครื่อง สองสามหมื่นนะครับ นะครับวาเวอร์โคตรหมดเลยเนาะ นะครับอันนี้คือของของใหม่นะที่ควรต้องเปลี่ยนนี่คือปั๊มน้ำใช้ของไอซินนะครับแล้วก็เอ่อตัวรอกตัวปั่นนะครับตัวนี้จะเป็นตัวตัวตัวปั่นเอ่ออยู่ไหนป่ะตัวปั่นอ๋อนี่ไง นี่ก็สายพานหน้าเครื่องนะครับก็เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องไปด้วยเลยนะครับนี่คือตัวปั่นนะฮะเอ่อตัวปั่นสายพานหน้าเครื่องนะครับลูกรอกนั่นเองนะฮะตัวนี้มันอยู่ข้างนอกอยู่แล้วเนาะสุขภาพมัน นี่เดี๋ยวเรามาดูสายพานที่เราถอดออกมานะครับ แม่เจ้า ผมต้องคิดอยู่แล้วผมโชคดีมากๆเลยนะครับที่ มันไม่ขาดระหว่างที่ผมขับมานะครับคือเนี่ยเห็นไหมบางทีลูกค้าบอกว่าลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนมาประมาณห้าหมื่นโลเนี่ยเราเชื่อไม่ได้นะครับคือบางทีคนอยากขายเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เราต่อราคาถูกไหม เขาก็ต้องบอกว่าทำเพิ่งทำมาบางทีไฟโชว์ก็บอกเพิ่งโชว์เมื่อวานก่อนที่จะขายนี่แหละนะคนเราก็แบบนี้แต่ว่าไม่เป็นไรครับถ้าผมซื้อมาแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจบที่ผมแน่นอนครับไม่มีการโทรไปเอ่ององแงงหรือว่าขอส่วนลดอะไรต่างๆอีกแล้วนะครับซื้อแล้วก็ซื้อเลยเนาะทุกอย่างมาผมรับผิดชอบเองนะฮะต้องให้ดูฮะว่าสายพานเก่ากับสายพานใหม่เนี่ย สายพานลิ้นเนี่ยเราเรามองข้ามไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า เอ่อสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะมองว่าหนึ่งแสนโลเปลี่ยนทีนะครับแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเอ่อทุกคนต้องอย่าลืมนะครับว่า ปัจจัยปัจจัยที่มันทำให้ขาดไวเนี่ยมันมีหลายอย่างนะอย่างเช่นรถติดนะครับรถติดมากกว่าเดิมนะสมัยก่อนเนี่ยรถอาจจะไม่ค่อยติดนะครับทำให้สายพานมันหมุนต่อเนื่องยาวนานขึ้นนะครับแล้วก็เอ่ออากาศร้อนนะครับเรื่องด้วยอากาศด้วยนะฮะแล้วก็ ปัจจัยมันก็แบบหลายอย่างอ่ะเนาะบางทีเราวิ่งเดี๋ยวเบรกเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวเบรกอะไรเงี้ย มันก็มีผลกันหมดเลยนะครับโอเคครับก็วันนี้BigChornรถบ้านก็จะมาอัปเดตเนาะสำหรับคันนี้เนี่ยที่บอกว่า แปดหมื่นเก้าพัน นะครับก่อนนี้ก็รีวิวไปเบื้องต้นแล้วนะฮะเดี๋ยวรออีกสักนิดนึงนะครับนี่โอ้โหลืมมา คือเปลี่ยนทุกอย่างนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็จะต้องเปลี่ยนด้วยนะฮะเนี่ยตรงนี้เริ่มซึมแล้วนะครับคือวาล์วน้ำทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนคันนี้แล้วอ่ะถ้าเราจะเหลือวาล์วน้ำไว้เนี่ยจะเหลือไว้ทำเบื้อกอะไรนะฮะ นะครับผม โอเคโอเคครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็รอหน่อยเนาะเดี๋ยวจะมีรถออกมาเรื่อยๆนะครับจะทำแบบรถคุณภาพดีนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับ จะมี โซลูน่านะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับต้องบอกว่าเป็นรถของช่างใหญ่คนนี้นี่เองนะฮะเป็นรถของช่างเองนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน นะนี่นี่ช่างใหญ่เรานะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับรอชมนะครับจะได้ขายมีประกันด้วยนะครับรถชื่อช่างใหญ่เลยนะครับแล้วก็บังคับโอนด้วยประกันพรบภาษีไม่ขาดนะครับมีประกันชั้นสองโอเคครับ สำหรับวันนี้BigChornรถบ้านลาไปก่อนสวัสดีครับ